ในคืนเดือนเสี้ยว เขาจะกลายร่าง คนหอนขี้เรื้อนในคืนเดือนเสี้ยว สิงห์กับใหญ่กำลังล่าหมาป่าตัวสุดท้ายที่กัดเดือน เมียสาวของสิงห์ที่ท้องแก่ ที่ตึกต้องห้ามมีตาย้อยกับหลานอาศัยอยู่ เป็นทายาทหมาป่าตัวสุดท้ายที่ยังเยาว์วัย จึงถูกตาย้อยกักขังล่ามโซ่ไว้อย่างปลอดภัย ในห้องลับๆภายในตึก จึงเป็นที่มาของตึกต้องห้าม ซึ่งไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไป แม้กระทั่งซอยที่เป็นที่ตั้งของตึก ยังไม่มีใครกล้าเดินเฉียดเข้าไปแม้แต่คนเดียว
เอาแฟงอย่าเป็นไรนะแฟง
ถ้ามึงจับตัวมันได้ กูให้เลย500,000
มีหมาบางจริงเหรอวะ
โอ้ไอ้แฟรงค์ไงพี่
หาไม่เจอ
นี่มึงตบกูเหรอ เก่งจริงมึงตบกูอีกดิ กูตบตบตบไอ้เหี้ยเปลี่ยนข้างมึงดิกูเจ็บกูนะ
คนหอนขี้เรื้อนในคืนเดือนเสี้ยว Liveสดทางเพจ MONO FILM ทุกวันพุธเวลาบ่ายสาม